สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Timex Harbourside Multifunction เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว Timex เรือนนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตระกูล Harbourside นะฮะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยรีวิวไปหลายเรือนแล้วนะครับ คือจริงๆเรือนนี้จะมาสไตล์นาฬิกาดำน้ำนะฮะ แต่หลายๆคนก็จะพอทราบแล้วนะครับว่ามันก็ไม่ได้สามารถเอาไปใส่ใช้งานดำน้ำได้จริงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยมันก็จะกันน้ำได้แค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยมันทำมาเหมือนเป็นการเลียนแบบหรือว่าให้กลิ่นอายของนาฬิกาดำน้ำมากกว่านะครับ ไม่ได้แบบเอาไปดำน้ำได้จริงจังนั่นเองนะฮะ โดยที่รุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่นที่มีหน้าปัดพิเศษนะครับ เป็น sub-dial สามวงด้านในนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็จะมาดูเรือนนี้กันนะฮะ เริ่มจากตัวหน้าปัดก่อนเลยนะครับ ตัวสีของหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบสีดำๆนะครับ ซึ่งไม่ได้ดำสนิทมากนะฮะ texture ก็จะแบบด้านๆ มีความขรุขระนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดที่เด่นที่สุดแน่นอนว่าจะมี sub-dial สามวงตรงนี้นะฮะ Timex เขาบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่น multifunction นะฮะ แต่เอาเข้าจริงนะครับ ไอ้สามวงเนี่ยมันก็ไม่ได้ multi อะไรขนาดนั้นนะฮะ มันก็คือวงที่เอาไว้บอกเวลานะครับ บอกวันที่บอกเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ได้มีความซับซ้อนจับเวลาอะไรก็ไม่ได้นะครับ จริงๆก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานแหละ ไม่ได้แบบเทพอะไรขนาดนั้นนะ แค่มีการจับมาแสดงผลในรูปแบบ sub-dial นะฮะ ให้มันหน้าตาเหมือนนาฬิกาโครโนกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งวงซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นวงที่เอาไว้บอกวันที่มันเป็นชื่อวันนะฮะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขวันที่นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นระบบควอตซ์นะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะ ดึงเม็ดมะยมมาทีนึงเนี่ยแล้วก็หมุนลงนะฮะ จะเป็นการตั้งวันที่ที่เป็นตัวเลขตรงนี้นะฮะ แล้วก็สามารถดึงเม็ดมะยมออกมาหนึ่งทีเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ และจังหวะเราตั้งเวลาเนี่ยตัวเลขที่มันเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็จะหมุนไปด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เรามีการตั้งเวลาแล้วมันข้ามวันนะฮะ วันที่เป็นตัวอักษรตรงนี้มันก็จะขยับตามอีกหนึ่งช่องนะครับใช้เสร็จก็ snap เข้าไปแบบนี้นะฮะ crown ก็ไม่ได้เป็น screw down crown อะไรนะครับ ก็เลยกันน้ำได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัว lume เรือนนี้เป็น lume ที่เรืองแสงขึ้นมาได้ประมาณนึงนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะ fade ไปอย่างเร็วนะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เน้นดำน้ำอะไรจริงจังอยู่แล้วใช่ไหมฮะ กระจกก็เป็น mineral crystal ธรรมดานะครับ แต่การตัดแสงสะท้อนเนี่ยอาจจะต้องชมนิดนึงนะฮะ ตัดได้ค่อนข้างจะเคลียร์แล้วก็เห็นหน้าปัดได้แบบใสดีมากๆเลยนะฮะ แต่จุดที่ค่อนข้างจะเสียใจนิดหน่อยนะครับก็คือตัวขอบ bezel นะครับ ขอบ bezel เนี่ยจริงๆทำมาได้ดูดีมากๆนะฮะ มีความเป็น Submariner มีความเป็นนาฬิกาดำน้ำเต็มเปี่ยมเลย แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ฟังก์ชันที่สามารถหมุนขอบ bezel มาได้นะครับ ถึงแม้ว่ารอบๆเนี่ยมันจะมีตัวหยักที่แบบยังไงดูแล้วมันก็ต้องหมุนได้นะครับ แต่ก็คือแบบไม่สามารถขยับได้นะฮะ อันนี้ผมพยายามจะลองบีบเต็มที่แล้วนะ คือที่แรกผมก็คิดว่าอ่ะมันอาจจะแข็งหรือว่ามันอาจจะแบบฝืดๆหน่อยนะฮะ แต่ลองทุกวิถีทางแล้วนะครับ ก็หมุนไม่ได้จริงจังนะครับ อันนี้ฟันธงเลยนะฮะ ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยก็จะ oversize นิดนึงนะครับ สี่สิบสาม มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุ จุดสี่ มิลนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง มิลนะฮะ โดยที่ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังเรียบๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีสเปคบอกไว้นะฮะว่าเป็น stainless steel back นะฮะ หมายความว่าเป็น stainless steel แค่ตรงฝาหลังเท่านั้นนะครับ ส่วนตรงที่เป็นเคสเนี่ยก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ชุบสีเงินเงินมานะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าวัสดุที่เป็นทองเหลืองชุบสีเนี่ย เวลามันมีส่วนที่มันเป็นการขัดด้านนะครับ เราก็จะเห็นริ้วรอยแบบนี้นะฮะ คือถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ มันจะเห็นเลยว่าแบบมันอาจจะดูไม่ได้สะอาดสะอ้าน หรือดูแบบไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ จะเห็นเป็น texture ที่แบบมันชัดมากๆแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดของการขัดด้านของวัสดุที่เป็นทองเหลืองชุบนะฮะ ถ้าเกิดเป็น stainless steel เนี่ยมันจะดูเนียนกว่านี้นะครับ โดยที่ Timex หลายๆรุ่นนะฮะที่ราคามันยังแบบไม่ได้แบบ หกเจ็ด พันอะไรแบบนี้ ส่วนมากมันก็จะเป็นทองเหลืองแหละนะครับ คือ Timex เนี่ยเหมือนว่าจะไม่ได้เน้นวัสดุตัวเรือนมากนะครับ จะเน้นไปที่การดีไซน์นะฮะ แล้วก็การทำนาฬิกาให้มันดูดีดูมินิมอลดูเรียบร้อยอะ คือหน้าตาดีจริงนะฮะยอมรับเลยนะครับ แต่ว่าวัสดุหลายๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะต้องบ่นๆนิดหน่อยนะฮะ คือรุ่นนี้ถ้าเกิดเราดูจากในเว็บไซต์ของ Timex หรือว่าดูใน Shopee นะฮะ หน้าตาจะดูดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสายนะฮะ ดูรูปสายจากในเว็บเนี่ย โอ้โห สายนี่ราคาแพงมากนะฮะ นึกว่านาฬิการาคาแบบ สามสี่ หมื่นได้เลยนะฮะ แต่พอของมาส่งจริงเนี่ย เอาจริงๆนะ ต้องแอบบอกว่าสายมันแอบไม่ตรงปกเท่าไหร่นะฮะ คือในรูปเนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมสัน มีมุมที่แบบคมกริบเลยนะฮะ แต่เอาเข้าจริงสายของเขาเนี่ยมันจะมาแนวแบบมนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาจับๆเนี่ยมันจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเหล็กพับนะฮะ เพราะมันก็จะมีการเปิด detail นะฮะ โชว์ให้เราเห็นนะว่ามันมีการพับมามีร่องรอยอะไรแบบนี้นะครับ คือมองจากระยะใกล้เนี่ยไม่ได้แบบประทับใจซะทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าแบบโอเคแหละกลางๆพอกล้อมแกล้มไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่ถูกชะตาเท่าไหร่นะฮะ ส่วน buckle ก็ให้มาเล็กๆแบบนี้นะครับเวลาใส่เนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นๆกันหน่อยนะฮะว่าจะพอดีข้อมือเราไหมนะครับ เพราะว่าไม่มี micro adjust มาให้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะครับ เวลาใส่เนี่ยก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็แน่นอนนะฮะว่าตัวนาฬิกาเนี่ย case size มัน สี่สิบสาม มิลใช่ไหมครับ คนที่ข้อมือประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาแบบใส่แล้วมันกลางๆนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมองจากด้านบนนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเคสเนี่ยแล้วก็ตัวสายเนี่ยมันมีความพยายามจะยื่นออกมาจากแขนเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสายมันก็โค้งเข้ากับข้อมือเราได้ดีนะครับ แต่สำหรับคนข้อมือเล็กเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าตัว lug เนี่ยมันมีความกางแล้วก็แทงออกมามากไปนิดนึงจริงๆนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่ๆนะครับและต้องการนาฬิกาที่แบบเต็มไม้เต็มมือเต็มข้อนะฮะใส่แล้วแบบโค้งโอบกระชับได้ดีอะไซส์ประมาณแบบนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆไซส์หนึ่งเลยนะฮะ ส่วน feeling การสวมใส่เนี่ยเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ไม่ได้มีความหนักมากเกินไปหรือว่าเบาโหลงเหลงนะฮะ ถึงแม้ว่าสายจะเป็นสายแบบเหล็กพับนะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับกำลัง balance เลยใส่ได้สะดวกใส่ได้ทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่หน้าปัดมันมี detail sub-dial สามวงแบบนี้มันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูมีความเป็น chronograph เบาๆด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีฟังก์ชันจับเวลาอะไรใดๆเลยก็ตามนะฮะ แต่ว่า การสวมใส่เนี่ยมันก็จะทำให้นาฬิกาดูแบบมีลูกเล่นดูมี detail ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่ได้ดูเป็นนาฬิกาดำน้ำจัดมากเกินไปนะครับใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันแบบผสมผสานหน่อยนะฮะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับไม่ได้เอาไปลุยอะไรจัดมากนะฮะแล้วก็อยากได้กลิ่นอายแบบดำน้ำอ่ะเรือนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนสายให้กับเรือนนี้ได้ด้วยนะฮะ lug size ของเรือนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ มิลนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสายหนังมาเปลี่ยนให้ดูนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรือนนี้มันจะมีรุ่นที่มากับสายหนังด้วยนะครับยังไงใครที่อยากจะได้รุ่นแบบนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นสายเหล็กก่อนนะฮะแล้วก็สายหนังเนี่ยเราซื้อมาเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วนะครับมาก็ประมาณนี้นะฮะก็สวยดีแหละนะครับเพราะว่าสีมันเข้ากับตัวหน้าปัดอยู่ละยังไงใส่สายที่มันสีเดียวกันเนี่ยมันก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับสายก็พยายามเลือกที่แบบมัน detail น้อยๆหน่อยนะฮะไม่ใช่แบบลวดลาย texture จัดจ้านมากเกินไปนะครับเพราะว่าหน้าปัดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมี detail chronograph มาก็จริงนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยมันยังมาแนว modern มาแนวมินิมอลได้อยู่นะครับก็ดูแล้วเหมาะจะเป็นนาฬิกาในวันสบายๆนะฮะมากกว่าเอาไปลุยมากกว่าเอาไปใส่จริงจังแบบที่มันเจอแรงกระแทกหรือว่าเจอน้ำเยอะๆนะครับใส่ไปทำงานอะไรแบบนี้ผมว่ากำลังดีเลยนะฮะขนาดใหญ่เต็มข้อไม้ข้อมือดีด้วยนะครับอันนี้ก็ option แรกนะฮะดูสุภาพเรียบร้อยมากขึ้นในระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองไปสายต่อไปนะฮะสายต่อไปเนี่ยจะลองเป็น เอ็ม เอ็น Strap ให้ดูนะฮะแต่ว่าจะเป็นสีเทาๆหน่อยดูแพงขึ้นประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะแบบมีการเติม detail สีสันของสายเข้าไปนะฮะสี drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังดูแบบ sport sport casual ได้อยู่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะแต่จะเห็นนิดนึงว่าตัว lug เนี่ยมันยื่นๆมาหน่อยนะครับเพราะว่าขาของเรือนเนี่ยมันแบบยาวแล้วก็เรียวมากจริงๆนะฮะถ้าเกิดใส่กับสายนาโต้เนี่ยจะเห็นแบบรอยตัดลงมาชัดเจนเลยนะครับก็คือสายเนี่ยมันตัดกับตัว spring bar ด้านในนะฮะแต่คนข้อมือใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีปัญหาแค่คนข้อมือเล็กมากๆแบบผมนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงความสวยงามเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะครับเข้ากับเรือนนี้ได้ดีนะฮะแล้วก็ช่วยเพิ่มความ casual เพิ่มความ chill เพิ่มความแพงได้อีกประมาณหนึ่งเลยอะ่ะคือสายเดิมเนี่ยเอาจริงๆผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเป็นไปได้ก็คงจะไม่ได้ใส่สายนี้เท่าไหร่นะฮะมันดูแบบอ้วนๆป้อมๆยังไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้น่าจะดูแบบ smooth กว่านะฮะดู casual ดู chill สบายตากว่าเยอะเลยนะครับใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปเปลี่ยนกันดูได้นะฮะจะเป็นสายยางสีดำก็ได้นะครับยังไงก็จะเข้ากับนาฬิกาหน้าตาแบบนี้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยเรือนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะฮะหลังจากลดแล้วนะครับราคาป้ายจริงเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่านะฮะแต่บางช่วงก็อาจจะมีราคาถูกกว่านั้นก็ได้นะครับใครที่อยากได้ก็ไปดูตาม Shopee Lazada ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยก็จะซื้อจาก Shopee เป็นประจำเลยนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ